ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญคือตอนนี้ทุกท่านอาจจะมีเวลามากขึ้นที่บ้าน
ใช่
ใช่
ได้อยู่ใกล้ชิดเราชมเราทุกๆวัน อยากจะชมย้อนหลังกลับไป Facebook ก็ได้ อยากจะรู้จักเรามากขึ้นก็แอปพลิเคชันก็ได้
ใช่ครับ
และที่สำคัญช่วงนี้เราก็เน้นนะว่าทำอะไรดีอยู่ที่บ้าน วันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อความอร่อย
ใช่ และเป็นเมนูใกล้ตัวด้วยนะอันนี้
ใช่
นะฮะเนี่ยชิดเลยอ่ะจะพูดตรงๆเป็นเมนูชิดตัวเลยก็ได้
เดี๋ยวจะทำกันโอ้ มันใช่อย่างนั้น
โอ้โหมาชิดขนาดนี้เลยนะฮะ
โอ
นะฮะ
้
จริงๆแล้วการที่ทำอะไรให้มันหายเครียดหรือทำอะไรก็ตามที่ลดความเครียดหรือทำอะไรก็ตามที่ให้ลืมอะไรบางอย่าง
ใช่ ครับ
ทำนะครับมันดีหมด
ครับ
อย่าไปนึกว่าฉันไม่ทำฉันจะคิดปัญหานี้ให้มันเสร็จให้มัน
โอ้โอ้จริงๆอันนี้
ไม่ใช่วิธีการครับไม่ใช่วิธีการวิธีการควร go with the flow ไปเรื่อยๆครับโน่นนะใช่ใช่ใช่แล้วมันจะมีความสุขถึงจะไม่ใช่ทำอาหารจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ขอให้กรุณาเชื่อนิดนึงพวกผมยืนอยู่ตรงนี้4คน
ไปทำอย่างอื่นบ้าง ครับ
มีอย่างเดียวในใจปรารถนาดี
ครับ
ใช่
ปรารถนาดีจริงๆนะฮะเราสนุกสนานเรามี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ความสุขไม่ใช่หมายความว่าในชีวิตเราจะมีความสุขตลอดไม่ใช่
เราก็มีทุกข์บางครั้ง
เราก็มีครับแต่เมื่อเราทำงานเรามีหน้าที่เราทำแบบนี้แต่ในใจอ่ะปรารถนาอยากให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับ
ฮะ
ครับ
จริงๆถ้า
อย่างเช่นจดหมายหามาให้เนี่ย
วันนี้นะครับ
คุณมีทุกข์คุณก็มาปล่อยกับคนนี้ได้
ได้เลยครับได้เลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ผัวของหนูเขาไปโรงเรียนวิชากฎหมายเพิ่ม
อ๋อมีผัวแล้วเหรอครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะอยากจบนิติศาสตร์แบบอาต๋อยค่ะ
อ๋อ สุดยอด
เดี๋ยวนี้ ตอบหนูถามอะไรตอบไม่เป็นนักกฎหมายหมด
พึบแพรบพึบแพรบ
หนูก็โทรหาบอกตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยทำไมยังไม่กลับ ผัวหนูตอบกลับมาเลย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 38บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการเดินทาง
โอ้โห โอ้โห
การเลือกถิ่นและที่อยู่
อุ้ยตายแล้ว
หนูก็เลยพูดเน้นๆไปจะกลับกี่โมง
อ๋อ
ผัวหนูก็ตอบกลับมา ตอนนี้ไม่มีเคอร์ฟิวไม่ผิดพรบจราจร
โอ้โห
จะกลับตอนไหนก็ได้
โอ้โห
หนูก็เลยบอกว่าเที่ยงคืนไม่ถึงบ้านมึงหูขาดแน่
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ย
สามีตอบกลับมาเลยการข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใด
เฮ้ย
ผิดกฎหมายอาญามาตรา30และ9นะครับ
โอ
โอ้โห
้ ย
หนูก็บอกนี่หัวหมอมากนะเดี๋ยวคืนนี้มึงนอนหน้าบ้านเลย ผลตอบกลับมาเลย
ครับ
อีก
การห้ามเข้าห้องถือเป็นการรบกวน ครอบครองอสังหาริมทรัพย์กฎหมายอาญาตามมาตรา362นะจ๊ะ
โอ้โห
เป็นไงท่านประธานอะไร
อย่างน้อยที่สุดคุณมั่นใจในสามีคุณได้
ว่า
ว่ามันจะรุ่งโรจน์ในวิชากฎหมายแน่นอนเพราะมันอ้างไอ้นู่นอ้างไอ้นี่ได้หมดเลยทุกอย่างเลย
จำได้หมดเลย
ครับผม
แต่ในวิชาชีวิตครอบครัว
ครับ
มันคงสอบตกแน่นอน มันต้องไปเรียนวิชาครอบครัวสมัย
ครับใช่ใช่
ใช่
แต่สำคัญที่สุดสิ่งนี้ท่านก็ต้องเรียนเพราะมันเป็นประโยชน์
มา ครับ
และอยากให้รู้ประโยชน์ของผักบุ้ง
ประโยชน์อะไรครับอ่ะ
ผักบุ้ง
อ๋อ
คุณรู้จักผักบุ้งไหม
รู้จักครับ
ไทยเดิมเราเรียกว่าผักทอด
ผักทอดยอด
ยอด
ยอดหรือว่าผักบุ้งนั่นเอง
ครับวันนี้นะครับมาสอนง่ายๆ และพร้อมกับบอกถึงเรื่องประโยชน์ของผักบุ้งไปพร้อมกัน คุณก็คุณผัดตามสบายเลยผักบุ้งไฟแดง สูตรของคุณเลยผมเตรียมน้ำ
ผักบุ้งมีกี่สายพันธุ์
มี2สายพันธุ์ครับผักบุ้งจีนกับผักบุ้งไทยนั่นเองผักบุ้งไทยนะครับจะมียางมากกว่าผักบุ้งจีนนะครับในผักบุ้งประกอบด้วยเส้นใยคุณผัดได้เลย
นี่
วิตามิน
ไทย
แป๊บเดียวแหละแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
และ แร่ธาตุอื่นๆเช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน
นี่ไทย
B1 วิตามิน
นี่จีน
B2 B3 มีแคลเซียมฟอสฟอรัสมีธาตุเหล็กเป็นต้นนะครับและผักบุ้งไทยนั้นนะฮะจะมีวิตามินซีสูง
นี่
และสรรพคุณทางยามากกว่าผักบุ้งจีน
เห็นป่ะ
แต่จะมีแคลเซียมและเบต้าแคโรทีนวิตามินเอที่ช่วยบำรุงสายตาน้อยกว่าผักบุ้งจีนข้อดีข้อเสียมันมีแตกต่างกันแต่มันก็ดีทั้งหมดแหละหากรับประทานสดๆได้จะทำให้คุณค่าของวิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้ไม่เสียไปกับความร้อนสรรพคุณของผักบุ้งผักบุ้งมีวิตามินซีและเอสูงมีส่วนช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งคุณโกะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยในการชะลอวัยและการเกิดริ้วรอยแห่งวัยนะฮะมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะฮะช่วยบำรุงสายตาแน่นอนคนบอกกินผักบุ้งแล้วตาหวานจริงๆแล้วมันเป็นกุศโลบายจริงมันบำรุงสายตา
อ๋อ
รักษาอาการตาต้อได้นะครับตาฝ้าตาฟางตาแดงสายตาสั้นและก็อาการคันในตานะครับผักบุ้งนะฮะต้นสดนะฮะใช้เป็นยาดับร้อนแก้อาการร้อนในนะฮะมีธาตุเหล็กช่วยในการบำรุงโลหิตมีแคลเซียมสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันนอกจากนั้นมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด
อ๋อนี่
ป้องกันการเกิดโรคเบาหวานช่วยแก้อาการปวดศีรษะแก้การอ่อนเพลียช่วยป้องกันการเกิดโรคกระเพาะอาหารและยังช่วยป้องกันโรคท้องผูกได้อีกด้วย
เบาหวาน ครับ
นอกจากนั้นยังช่วยรักษาแผลร้อนในในปากนะฮะด้วยการนำผักบุ้งสดมาผสมเกลืออมไว้ในปากประมาณ2นาทีวันละ2ครั้ง
อืม
นะฮะผักบุ้งจีนมีฤทธิ์ช่วยในการขับปัสสาวะนะฮะแก้ปัสสาวะเหลืองช่วยแก้อาการปัสสาวะเป็นเลือดนะถ่ายออกมาเป็นเลือดนั่นเองครับด้วยการใช้ลำต้นนะฮะคั้นนะครับนำน้ำมาผสมกับน้ำผึ้งและดื่มนะฮะ
อืม
ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำควรหลีกเลี่ยงการรับประทานผักบุ้งเพราะผักบุ้งมีคุณสมบัติไปช่วยลดความดันโลหิตนะฮะจะทำให้ความดันยิ่งต่ำลงไปอีกนิดนึงนะฮะ
อืม
อาจจะก่อให้เกิดอาการเป็นตะคริวได้ถ้าความดันต่ำๆนะฮะและถ้าเกิดเป็นมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวมันจะเป็นตะคริวหนักขึ้นนะฮะทำให้ร่างกายอ่อนแอได้ อันนี้เป็นข้อระวังนิดเดียวเท่านั้นแต่
นิดเดียวนอกนั้นแทบจะต้องไม่ระวังเลยเกี่ยวกับผักบุ้งแต่ว่าที่แน่ๆอย่างหนึ่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งไทยผักบุ้งจีนนะได้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ผักบุ้งดีหมด ครับ
ประโยชน์มีหมด
แต่ว่าผักบุ้งจีนเรารู้จักมากกว่ารู้ทั้งที่เรานั่นเพราะว่ามันเอามา
ผัดเยอะ
ผัดงี้ได้ไง
ถูกต้อง
ครับ
เพราะไม่มีใครเอาผักบุ้งไทยมาผัดงี้
ถูก
ใช่
เราก็เลยรู้จักไงเราก็เลยรู้จักว่ามันเป็นลักษณะนี้เป็นประโยชน์ผักบุ้งอย่างน้อยก็เรียนรู้กันไปว่าอะไรเป็นอะไรแล้วลองทำทานกันดูมันจะอร่อยมันจะเด็ดมากๆขนาดไหนอย่างไรในฝีมือของท่าน
เชฟ นะ
ครับ
แต่ว่าที่เด็ดสุดๆเลยนะคือเจ๊ง้อ
เจ๊งงอ
ถ้าผัดผักบุ้งแบบนี้โอ้โหเจ๊ง้อทำแล้วกรอบ
อ๋อ เก่งมาก
อร่อยโอ้โหมาปอก
สนิทเลยไปดูเทปเก่าๆเราได้ในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยยังมีอยู่บอกว่าเจ๊ง้อเขาทำกันอย่างไร
ใช่
ใช่ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครัวคุณต๋อย